กลับสู่แหล่งข่าวชาวใต้นะครับนะวันนี้พามาร่อยกันแล้วเลยครับกับเล่งพาร่อยของเรานะครับของดีขึ้นชื่อของจังหวัดสุราษฎร์ธานีปลาเม่งก็ไปแล้วนะครับเงาะหนาท่านก็กินกันแล้วผัดไทยท้าจ้างนะโอ้หลายๆอย่างตอนนี้นะครับห้อยหนังรุมกันเร็วนะ
อืม ค่ะ
นะครับวันนี้เรามากินของดีอีกหนึ่งอย่างนะครับนั่นก็คือสละอาทิตย์อำเภอบ้านนาซ่านจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับร้อยพันพรื้นะครับอ่าเล่งพาร่อยนี่เราไปคุยกับคุณยุทธพงศ์มาติธรรมครับเจ้าของสวนสละอาทิตย์ครับสวัสดีครับคุณยุทธพงศ์ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่าก็อยากเรียกสั้นพีนะ
ครับ
ได้นะครับนะก่อนอื่นเลยนะครับคุณเล่าความเป็นมาของสวนสละอาทิตย์นี่อาทิตย์นี่ชื่อใครครับ
อ่าเป็นชื่อพอครับพอชื่ออาทิตย์ตอนนั้นที่ทำสวนสละอาทิตย์พอก็ไปดูงานกับกรมส่งเสริมการเกษตรที่จังหวัดจันทบุรี
อ่า ครับ
ช่วงนั้นคอยไปดูเรื่องทุเรียนแต่ว่าพอไปถึงก็เห็นสละถึงก็สนใจสละ เลยก็ซื้อสละกลับมาฝากที่บ้านตอนนั้นสละกิโลหนึ่งสามร้อยกว่าบาทนะครับ
อืม โอ
อืม้
พอซื้อกลับมาฝากให้ถูรู้ชิมให้แม่ชิมแล้วก็ญาติญาติชิมก็ปรากฏว่า มันรสชาติดีกว่าระกำ
อืมอืม
อืมค่ะ
ก็เลยสนใจที่จะปลูกแต่ตอนนั้นเข้าไปดูเรื่องทุเรียนแต่ก็ไม่ได้สนใจทุเรียน
อ่าคือบ้านบ้านเรายุคนั้นเนี่ยสละไม่มีแล้ว
อืม
ไม่ไม่มีที่ฮะ
ไงแบบนั้นมีแต่ลูกกำนะลูกกำเปรี้ยวๆนะอ่า
ใช่ใช่ครับไม่ได้รู้กรรมนะตอนนั้น
อ่าซึ่งพอเกไปเจอมาก็เลยเอามาปลูกที่นาซ่านก็ไล่ปีไหมครับ
อ่าตอนนี้ปลูกมาสามสิบปีอะครับ
โอ
สามสิบ้ปีอะครับตอนนี้เราก็มีสายพันธุ์มีเนินวงเนินวงจะเป็นพันธุ์แท้ๆที่เรานำมา
อืม
อืม
ปลูกที่อ่าจังหวัดสุราษฎร์นะนำพันธุ์มาจากจันทบุรี แล้วก็ตอนนี้ก็จะมีพันธุ์สุมาลี
อืม
แล้วก็จะมีพันธุ์อรออรอนี่เป็นพันธุ์ที่เราผสมขึ้นมาได้เองครับ
อ๋อ
อืม
โดยการ
สามทำสายพันธุ์เลยนะครับ
ใช่ครับ
ค่ะ
อืม
แล้วตอนเริ่มต้นที่ว่าคุณพอไปแรงงานมานี่แล้วก็เรามาปลูกนี่ เล็กๆก่อนใช่ไหมคะแต่ว่าตอนนี้เท่าไหร่แล้วคะที่ว่าสามสิบกว่าปีนี่
ใช่ อ่า ตอนที่มีอยู่ก็ประมาณสักร้อยห้าสิบรายได้ครับ
โอ
โอ้
้
นะครับไม่ต้องทำมากี่ต้นนะ
ครับ
<laughs> ร้อยห้าสิบรายเลยแต่แต่ตอนนี้ว่าเริ่มปลูกนี่ไม่ไม่ได้จะมาร์กใช่ไหม
ไม่ได้มาครับพอตอนนั้นปลูกมารู้ที่จะสิบแปดตอนหรือเท่าไรเนี่ยครับ
อืมอืม
อืม
คือเดิมนี่นะถ้าอย่างนี้มันเป็นผลไม้อื่นนะเป็นง้อเป็นทุเรียน
จะให้เป็นเงาะเป็นทุเรียนแต่ว่าสละนี่ไม่มีครับแต่ตอนนั้นพอก็ดูว่าบ้านเราอันละกำปลูกได้มันก็เหมือนละกำครับก็เลยทดลอง
อืม อืม
อืม
มาปลูก
อืมอืมนะครับจริงๆนะท่านนี้เหมาะสมกับการปลูกผลไม้อ่าอยู่แล้วนะครับนะใช่ไหม
ค่ะ
ใช่ครับ
ครับเพราะได้กับร้อยนะท่านหนึ่ง
อ่าเพราะว่า อ่าตอนนี้เราเอาสละมาปลูกให้ไหมคนจันทบุรียังตามมาดูว่าว่าทำไมสละเราเนื้อไม่ดำไม่ยุบก็ปรากฏว่าทีเนี้ยมันมีแร่ยิปซัมอยู่
อ๋อ อ๋อ
ค่ะ
อ่าซึ่งแร่ยิปซัมก็เป็นปุ๋ยเป็นแคลเซียมซัลเฟตทำให้ผลไม้รสชาติดี
ครับ อืม
อ่าคนที่จันทร์ยังสั่ง แร่ยิปซัมจากที่นี่ไปใส่ผลไม้เขาเลยครับถึงก็
อืม
อ๋อ
ทำให้เงาะโรงเรียนนะได้ จี ไอ ไปในตัวครับทั่วอำเภอเลยครับ
อ่าเพราะเรามียิปซัมอยู่ในใต้พื้นดินใช่ไหมครับอ่า
ใช่ครับใช่ครับ
อ่าสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์นี่เลยครับเพราะฉะนั้นเนี่ยโอ้ร้อยกลบ
ครับ
สละเราก็ต้องร้อยกัน
ใช่ครับผลไม้ที่นั่นก็รสชาติดีเหมือนกันหมด
ค่ะ อืม
อ่านะ
แล้วถึงที่นี่ตอนแรกๆที่ว่าไม่มีใครรู้จักสละเลยแล้วการทำการตลาดนี่เริ่มมันผือมั้งอะคะ
อ่าตอนนั้นเราก็ไปออกบูธครับตอนนี้ผมเรียนจบมาไม่ไม่ก็ไปช่วยพอออกบูธทั่วประเทศเลยครับโดยตลาด
อืม
หลักๆที่เราไปก็อยู่ภูเก็ตหาดใหญ่ แล้วก็ขยายไปฝั่งอีสานก็ไปครับเชียงใหม่ก็ไปฮะจนคนรู้จักครับ
อืม
จนมีห้างตอนนั้นห้างลิงปิงก็ได้ติดต่อไปค่ายในห้างผัวเซ็นทรัลในแบบนี้ก็เอาไปวางเหมือนกันครับ แล้วก็มีสนามบินสุราษฎร์ครับ ที่ว่า
อืม
อืม
ไปวางตอนนั้นเนี่ย
อันนั้นตอนนั้นเราเริ่มจะวางค่ายแล้วบางก้อนพอพอเราผลผลิตออกมาคือก่อนวางค่ายนี่เราก็ค่ายทั่วไปถูกไหมครับ
ใช่ครับ ใช่ครับเราเอาบูธทั่วไปเนี่ยให้คนได้ชิมว่าสละเป็นรสชาติแบบตอนนั้นคนก็ยังไม่รู้จักสละ
อืม อืม
อืมค่ะ
อาทิตย์ที่
ใช่ครับเขาไม่อ่าเขาไม่รู้จักสละเลยเพราะตอนนั้นยังไม่มีสละทีฮะ
นะครับ อืม
ค่ะ
มีแต่ระกำเขาก็นึกว่ามันเมื่อ
อืม
อืม
ระกำพอชิมมาเออเนื้อมารสชาติหวานหอมกว่า
อื ม
คนก็เลยเออ
ก็เลยกลาย
รู้จักครับรู้จักสละมากกว่าระกำ
อ่ากลายเป็นสละอาทิตย์วันนี้นะครับนะ
ครับ
อ่ะแต่ว่าวันนี้ไปไกลวันนี้นะครับไปไกลพ้นรถตามที่เราเห็นอยู่ก็คือเรามีสละลอยแก้วเพิ่มเข้ามาด้วย
ใช่ครับ
อ่าจุดเริ่มต้นของการเป็นสละลอยแก้วคือได้ครับ
อ่าตอนที่ทำสละลอยแก้วตอนนั้นเอ่อมันสละมันจะมีช่วงที่ชนน้ำผลไม้ช่วงที่เราค่ายไม่ทัน ตอนที่เราไม่ได้ทำลอยแก้วเราก็ต้องเอาไปอ่าไปทิ้งมั้งไป
อืม
เจ๊มั้ง จนเนี่ยอ่าที่บ้านก็เลยคิดว่าต้องหาผลิตภัณฑ์อะไรที่ว่า มันสามารถจะแปรรูปได้ช่วงที่ว่าผลไม้ อื่นออกสละมันก็ออกก็เลยเอามาทำสละลอยแก้ว
คือ คือตึงเราจะบอกว่าผลเอ่อสละนี่โอถังปีแต่เมื่อหนูทุเรียนมังคุดเนี่ยมันโอปีละครั้งใช่ไหมครับแต่พอของเรามาโอจนกับมังคุดโอจนทุเรียนคนไปกินนู่น
ออกทั้งปีใช่ครับ ครับ ใช่ฮะ
อ่าก็เราค่ายไม่ออก
ใช่ฮะ
อ่าถึงตับปลือที
ครับก็เลยเปลี่ยนมาแปลงทำสละลอยแก้วครับ
เป็นไอ้นี่อ่า ครับ
อืมค่ะ
อ๋อ
ซึ่งที่นี่กำลังในการผลิตมาแปรรูปอดีตกับปัจจุบันนี่ต่างกันนะเพื่อเพราะว่านี่มีแพ็กเกจนะมีการ
อืม
อ๋อ
ซีลอะไรแบบ
ครับ
ช่วยเลยนี่
นี้ค่ะ
อ่าเมื่อก่อนนะเราใช้คนผลิตทั้งหมดแล้วก็ใช้คนใช้เป็นฝ้าปิดสมัยก่อนเนี่ยเป็นฝ้าปิด
อืมใช่จำได้ที่เป็นเป็น
อ่าจำได้
ครับ
ฝ้าปิด
ว่า
ครับซึ่งตอนนี้เราใช้เครื่องจักรเข้ามาช่วยก็มีเครื่องบรรจุมีเครื่องซีลก็เมื่อก่อนเราจะทำวันหนึ่งได้วันหนึ่งเต็มที่ก็วันหนึ่งประมาณสองพันกระปุกอันนี้ครับ
อืม
อืมค่ะ
อืม
แต่ตอนนี้ตั้งแต่เราใช้เครื่องจักรเข้ามาก็ผลิตได้ชั่วโมงละแปดร้อยกระปุก
อืมโอ
อืมชั่วโมง้ละแปดร้อยเลย
ใช่ครับ
โอ้นะครับลูกค้ากับตลาดเราอยู่ไหนครับตลาดเราแก้ว
ก็
อ่าลอยแก้วนี่ก็เป็นลูกค้างานแต่งงานบวชหรือที่สุราษฎร์นี่ก็จะมีที่โรงแรมแก้วสมุยมีร้านอ่าขนมจีน มีณคนดีก็มีขนมจีนณภูเก็ตแล้วก็มีอีกหลายร้านครับที่สั่งไปครับ
อืม เอาเจียวพอเราไปนะอ๋อ
ใช่ครับ
ครับอันนี้
เหมือน
ก็คือพออันนี้เห็นมาแบบว่าแช่แข็งมาเลยเราก็สามารถส่งได้แล้วก็อยู่ได้กี่วันนะคะอันนี้
ใช่ครับอ๋อ ครับอันนี้ของเราจะทำแบบไม่ใช่สารกันบูดเราต้องแช่ฟรีซไว้ลบสิบแปดองศาเลยถ้าลูกค้าสั่งเราก็จะแพ็คกล่องโฟมไปให้ก็อยู่ได้ประมาณสามวันนะ
อื
โอ้
ม
กินได้ทั่วประเทศนะนี่ขนาดนะ
ครับเราส่งห้องเย็นกับอ่าไปรษณีย์ไทยนะครับ
อ่านะครับ
ส่งห้องเย็นนะครับ
อ่ะมาถึงในเรื่องก็สายพันธุ์กันบ้างกับปัจจุบันนี้ทราบว่ามีสามสายพันธุ์
ครับ
อ่าสายพันธุ์ไหนเป็นเรื่องบ้างครับมีสายพันธุ์ไหนบ้างครับ
อ่าพันธุ์ดั้งเดิมเราจะเป็นพันธุ์ อ่าเนินวงเนินวงนี่เนื้อจะมาแต่รสชาติจะหวานอมเปรี้ยวนิดๆนี่ครับ
มีมีแบบไหมในรวมกับหนูอ๋อนี่คือเราจะเขียนบอกไหมครับว่าพันธุ์ไร
อันนี้ เขียนบอกครับที่ทุ่งจะมีเขียนบอก
อันเดียวกันไหมคะในในถุงนี้ไหม
อ๋อที่ต้องเขียนบอกเลยว่าพันธุ์ไรนะครับ
ครับ ใช่ครับ
ถ้าใครชอบดังเดิม
นี่ออรอ
อันนี้อรอถ้าดัง
อืม
อันนั้นอรอ
เดิมต้องดังเดิมต้องเนินวง
อ่าดั้งเดิมเนินวงครับเดี๋ยวก็จะมีเป็นพันธุ์สุมาลี
ครับ
มันต่างกันมันเปลือคะแต่
นี่ข้อเกได้ไหมครับนี่
ได้ครับอ่าพันธุ์สุมาลี
ผมเกเล่เนี่ยก็ไม่กิน
สุมาลีนี้จะมีกลิ่นหอมเฉพาะของมันครับจะ
อ่า
อืม
หอมหวานแต่ว่าเนื้อจะน้อยกว่าเนินวง
ค่ะ
อ่า
เดี๋ยวเราก็สามารถจะใช้มาแปรรูปทำสลัดลอยแก้วได้ด้วยฮะ
อืมของของอะไรที่ทำแปรรูปนะคะ
ครับ
อ่าพันธุ์สุมาลีครับสุมาลีครับ
ซูมาลีจะเอามาเป็นลอยแก้ว
ใช่ครับ
นี่ผมอรอนะครับนะทุกนี้อรอ
อืม แล้ว
ออรอนจะเป็นสลัดที่อ่า เป็นสลัดที่อ่าจะหวานที่สุดในบรรดาสลัดครับ
อืมนะครับ
ครับ
อืม
แต่ผมไม่แกะเองนะครับผมให้เจ้าของแกะ
อ๋อได้ได้ครับนี่วิธีการแกะสลัดก็
เดี๋ยวเดี๋ยวจะให้กลองจับเวลาเจ้าของแกะนะครับพอเราแกะไม่เป็น
แกะ อ่าครับแกะทางหัวเนี้ยเนื้อมันจะคลำๆคล้ายๆระกำผสมสลัดแต่ว่าจะมีรสชาติหวานนะ
นี่นี่นี่นะ นี่จะมุ่นแบบนี้ได้เลยนะครับมุ่นแบบนี้ได้เลยอ่
อื ม
อ่าครับเนื้อก็คลำๆแบบนี้ครับ
า อันนี้ อันนี้อรอนะครับ
ครับแต่รส
เขาก็บิดเจ้าหัวใช่ไหมครับ
ใช่ครับบิดจะหัวแหลมนี่ครับบิดปุ๊บ
อ่ะ
อืม
มันจะแกะได้พอนี้
ลองเต้นยักษ์จะลองแก้ไหม
ไม่ไม่เอาค่ะ
บิดเจ้าหัวไงเนี่ย
คอยคอยลองคอยลอง หอมเลยนะนี่ขนาดแบบเพิ่งแกะ
ใช่มันจะมันจะหอมแล้วก็หวานที่สุดในบรรดาสลัดเลยครับพันออรอ
อืม
อันนี้คือเป็นพันธุ์ที่เรา
คิดผสม
คิดผสมไหมใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่ครับ
ขยายพันธุ์แบบเรือกับท่านนี่
อ่าต้องแยะมาจ้าเนื้อเยื่อครับแถงขะแนงมันออกมาก็ได้ครับแต่ว่ามันจะได้ปริมาณน้อยถ้าดีต้องตัดต้นมาเลยครับมันจะมีตาอยู่ตามต้นเลยก็ไปเพาะในกระบะทรายครับมันแตกขึ้นมาฮะ
อ๋อ เม็ดเลยนี่ก็ไม่ได้
เม็ดแรกจะกลายพันธุ์หมดครับตอนสมัยก่อนที่เอามาปลูก
อืม
พอก็ใช้เม็ดมาขยายเพื่อจะห้าต้นผู้เหมือนกันครับแล้วเราพอได้ต้นผู้มาเสร็จเราต้องมาคัดสายพันธุ์อีกทีครับบางต้นก็
ครับ
มีดอกแต่ไม่มีเกสรก็มีฮะ
เมื่อประมาณยี่สิบปีที่แล้วเนี่ยผมไปทำสกรูปกับคุณลุงอาทิตย์จำได้เลยครับแล้ว
อืม
ครับ
ผมเอาเม็ดนี่มาปลูกปัจจุบันได้แล้วนะครับ
เป็นรั้ว
ครับเป็นพันธุ์ดูไบ
<laughs> มีแต่ใบอะ
นี่เลย
<laughs> ต้องผสมเกสรนะสละ
อืมค่ะ
ไม่ไม่เป็นพันธุ์อาทิตย์เลย
ซึ่งตอนนี้อะค่ะได้ข่าวว่ามีมหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานีก็เข้ามามีส่วนรวม
อ่าใช่ครับใช่ใช่ครับ
ในข้องส่วนของเราปันผือมั้งนะคะ
อ่ามหาวิทยาลัยราชภัฏนี้ตอนนี้ก็เข้ามาช่วยในเรื่องการท่องเที่ยวแล้วก็พัฒนาผลิตภัณฑ์ตอนนี้ก็ไปทำปัวไซรัปสละ
อ
แล้วทำไอศ
อืม
ืม
ครีมสละครับเป็นผลิตภัณฑ์ต่อไปฮะแต่ตอนนี้เราก็มีโปรเจกต์ทำเหล้าสละด้วย
อืม ครับ โอ
อื้ ม
ซึ่งว่าได้ทั้งทั้งหมดเลยนะทั้งเนื้อทั้งอะไรเนี่ยทั้งเปลือกทั้งเม็ดนี่จะมาทำประโยชน์ด้วย
ใช่ครับเรือนี้ทางมหาลัยก็นำไปจะทำเป็นปวดซี่ยอมผ้าพวกนี้ครับ
อ๋อ
เขากำลังวิจัยให้อยู่ครับ
เม็ดนะครับเม็ด
อ่าเม็ดเราไปเผาถ่านครับตอนนี้ไปเผาถ่านเพื่อจะเอามาดับอ่าพวกกลิ่นในตู้เสื้อผ้าแบบนี้ครับ
อ๋อเป็นท่านที่ว่าแบบดูดกลิ่นได้แบบ
โอ้
ใช้ถ่านดูดกลิ่นนะ
นั้นใช่ไหมคะ
ได้ดีว่าท่านทั่วไป
ก็ เหมือนถ่านทั่วไปครับ
เออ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 แต่แต่เราไม่อยากทิ้งเลย
<laughs> แต่แต่ใช้เม็ดสละเราไม่ทิ้งไรครับ
อ่าอ่าครับนะ
อืมก็ถือว่า
อ่ะ
ได้ตั้งแต่
ใช้ได้ทุกอย่างครับ
เปลือกโคนก็เอามากินเม็ด
อืม
ใช่ครับ
ครับ
ก็เอาไปใช้ได้อืม
ครับ
นอกจากคุณลุงอาทิตย์ทำแล้วเนี่ยชุมชนหรืออำเภอเนี่ยได้ได้บ้างครับจากส่วนอาทิตย์เนี่ย
อ่าทีนี้เราก็เปิดเป็นวิสาหกิจชุมชนก็ให้คนอ่าในหมู่บ้านก็ได้มีส่วนร่วมครับ
อืม
มันมีกิจกรรมไม่ได้ที่สวนสละอาทิตย์ ชาวบ้านก็สามารถจะนำสินค้าในหมู่บ้านมาวางขายได้ครับ
อืม
หรือใครจะรับสละเราไปขายเราก็มีเปอร์เซ็นต์ให้ครับ
อืม
อืม
ถึงยังมีการไปดูงานอะไรหรือไม่เพราะเราเคย
นะครับ อืม
อ่ามีมีครับช่วงนี้ก็ยังมีมาดูงานบ่อยๆครับมี
ไปเห็นกัน
อืม
ของอ่าทางเกษตรกรหรือกลุ่มนักศึกษาพวกนี้ก็มีมาครับมีมาเรื่อยๆครับ
ครับ ครับก็ต้องบอกว่าคือไม่ใช่ได้เฉพาะในส่วนของ อาทิตย์อย่างเดียว
ครับ
นะครับลุงอาทิตย์เนี่ยต้องการันตีนิดนึงนะครับท่านเป็นเกษตรกรที่ได้รับรางวัลให้ครับอ่า
เป็นได้ปราชญ์ของแผ่นดินแล้วก็เป็นเกษตรกรดีเด่นแห่งชาติครับ
ของแผ่นดิน อ่านะครับปราชญ์ของแผ่นดินและเกษตรกรดีเด่นแห่งชาตินะครับเพราะฉะนั้นที่บ้านก็จะกลายเป็นโรงเรียนสำหรับ
อืม
ใช่ครับเป็นโรงเรียนเกษตรกรไม่ในตัว
เกษตรกร ทั้ง อ่าไม่ใช่เฉพาะคนสุราษฎร์นะที่มาเรียนรู้นะครับคนมาจากทั่วประเทศ
<laughs> ครับ
เนี่ย
อ่า
ครับ
ลุงอาทิตย์นี่คุณลุงคุณลุงอาทิตย์อืม
มาศึกษาตัวงานนะครับเนี่ยคุณอาทิตย์มาติธรรมนะครับนะ
อืม
ได้รับรางวัลปราชญ์ดีเด่นของปราชญ์ปราชญ์ของแผ่นดินเลยนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบสองนะครับเกษตรดีเด่นนะครับสองพันห้าร้อย
ใช่ครับ
ห้าสิบหกใช่ไหมครับอ่า
ค่ะ
ใช่ครับ
วันละสิบหก
นะครับ ก็ไม่ธรรมดานะนะครับนี่ก็คือสิ่งที่สร้างให้กับชุมชนนะในวันนี้นะครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยในคอนเซปต์ของเรานะครับกับรายการแหลงข่าวชาวใต้ของเราเนี่ยก็จะมีเรื่องของเล่งผาร้อยเพราะเนี่ย
อืมค่ะ
สิ่งที่ยากจะค่ายคือความร่อยของสละอาทิตย์นะครับ
อ่าครับ
อ่าช่วยเน็กวิธีการกินนะนิดกับว่า ต้อง
มีแบบเกลียงอยากกินจังเลย
รสชาติหรือ นะครับอ่ะ
อ่าครับครับ
เอาผมเอาอรอก่อนอรอนี่รสชาติจะเป็นแบบนี้ครับ
อ่าจะมีรสชาติหว่านว่านไปเลยครับว่านเนี่ยเนื้อนิ่มครับ
อืมเป็นไงบ้างคะ
อืม
ว่านว่านเจี๊ยบเลยครับ
ว่าแล้วก็เนื้อนี่ละลายเลยนะครับ
ใช่แต่ถ้าไปชิมพันธุ์อื่นพันธุ์อื่นก็จะจืดไปเลยเพราะมันจะว่านที่สุดนะ
อืม พิษแล้วมาทิมเลย
อ๋อเนี่ยก็อนุญาตนะ ถ้าเป็นยี่ห้ออื่นคือเป็นไรพันธุ์อื่นนะครับพันธุ์อื่นก็
พันเดินวง
อ่าจะมีเนินวงมี
พัน
เดี๋ยวก็ว่าไม่เข้าเข้ากับเทปเร่งผ่าร้อยมามันต้อง
อ่าจะ อ๋ออันนี้ก็ได้ครับ
ต้องไงร้อยจริงๆ
อันนี้จะเป็นสุมาลีฮะ
อืมสุมาลีที่เรากินกินกันอยู่ทั่วไป
ครับ
ใช่ครับ
ใช่ไหมคะ
สุมาลีก็จะมีกลิ่นหอม
ครับอืมแกะแล้วแกะแล้ว
แล้วก็เนื้อจะข้าวอ๋อแกะเองครับ
ไม่ไม่มาแกะแล้วเนี่ยคือได้กินแล้วครับถ้าแกะแล้ว
<laughs>
อ๋อแต่ว่าเห็นแบบสังเกตแล้วลูกมันอาจจะเล็กกว่านิดนึงใช่ไหม
นะครับแต่รู้รู้รู้จะเล็กกว่าใช่ครับ
อ่ะอันนี้อะไรนะครับ
อืม
อันนี้พันธุ์สุมาลีครับ
อ่าซุมารีนะครับอ่าจิกัว
อ่าเล็บว่าใจเล็บจิกแล้วก็บิดเหมือนกันนะ
บิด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 
อ่าครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวก็อีกลูกนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ลบมือนิดนึงอ่า
แต่แต่แต่สุมาลีนะเนื้อมันจะออกมา
เดี๋ยว อ่ะครับนี่นี่น้องเต้นเลยครับ
เนื้อมันจะออกมาสวยว่านะ
ใช่เหนือจะสวยกว่าครับ
อ่าเดี๋ยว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 จัดจัดวิธีการแกะนะครับวิธีการแกะเนี่ยเนี่ยเนี่ย
อ่า อ่า
เดี๋ยวจัดจัดว่าบางทีเราแกะไม่เป็นนะครับ
อ่า อันนี้ครับ
ปึ๊บอ่าอ่า
เขาเขา ชาวของสวนแบบปอกง่ายมากเลยนะ
เออทำไมเรา
เราวาง
ใช่
ปองงาน
อีปอกแบบว่า
ปอทุกวันนะฮะ
เออประสบการณ์นะครับก็คือปนีเนี่ยผมจะแกะให้ดูนะครับ
อืม ไม่ใช่นั่นเกะแล้ว
นะมุดมุดปนีเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวกลองเลยไม่ทันเออคนแก้อย่างแก้ไม่กระทุ้นะเนี่ยจับตึงกับบิดปนีใช่ไหม
ใช่ครับ
อืม
อ่าหายนิดเดียว
ลองลองอันที่ถือว่านี้เอาลองลูกนี้
อ่ะลองดูนี่ อืม
อ่าได้เหมือนกันนะได้
โอ
อ๋อ
เหมือนกันไม่ยาก
้
เออ
ไม่ยาก
เออไม่ยากไม่ยากอืมไม่ต้องยุ่งยากเลย
ก็จะเห็นว่าเนื้อของสุมาลีจะช่วยว่านะ
เดี๋ยวจะสวยกว่าใช่ครับ
อืม
สวยกว่านี่นี่สุมาลีนะ
เนี่ยเราเรามาทำรอยแก้วนะฮะ
อืม
อืมแต่เพราะเพราะว่าของแบบพันธุ์ออรอมันจะซี่คลำแต่ว่าหวานใช่ไหม
ออกดำแต่ว่านว่านหมานะครับ
ใช่ครับ
อืมแล้วก็ของเนินวงอ่ะเนินวง
อืม
เนินวงอันเหนือจ้าม้า
ครับไม่เป็นไรไม่ต้องแกะครับไม่เป็นไรครับ
เอาไม่ไม่ชิมแล้ว
<laughs> ไม่อยากกินใช่ไหม
<laughs> เนี่ยแกะก็ไล่ทุกแล้ว <laughs> อืมนะครับอ่ะ
ก็ถือว่าเห็นไหมว่าความต่อยอด
ครับ
จากสาระที่ว่า คุณอาทิตย์ไปกินมาแล้วก็มาต่อยอดมา
ครับ มาเป็นของดีของสุราษฎร์นะครับตอนนี้นะครับนะแล้ว
มาปลูกของตัวเองอืม
ครับ
ก็ได้กับชุมชนในจังหวัดสุราษฎร์ธานีและก็คนไทยด้วยนะครับสุดท้ายครับคอยคุณยุทธพงศ์นะครับได้เชิญชวนนะใครมีโอกาสได้มาชิมสละอาทิตย์ครับ
อ๋อครับส่วนสลาทิตก็ตั้งอยู่ที่อำเภอบ้านนาซ่านครับจังหวัดสุราษฎร์ถ้าไป จะในเมืองสุราษฎร์ก็เส้นอ่านาซ่านเวียงสะครับ ก็เลยตลาดนาซ่านไป สี่กิโลฮะ ก็แวะชิมแวะชมได้ครับมีสละให้ชิมทั้งวันครับที่สวนสละครับ
ครับแล้วก็เป็นทุนเรียนรู้ด้วยนะครับ
ใช่ครับ
ให้ความรู้กับเกษตรกรนะครับที่สนใจในการทำสวนเกษตรนะครับโดยเฉพาะการทำปลูกสละนะ
ครับ
มีหลายอย่างกันนี้นะไม่ว่าเป็นสละเป็นมากเป็นทุเรียนไม่ได้มีครบนะครับกาแฟอย่างนี้เลยนะ
ใช่ครับใช่กาแฟก็ทำครับกาแฟก็ปลูกเองคั่วเองเหมือนกันนะครับ
กับ ปลูกเองคั่วเองนะครับเข้าไปชิมกันได้นะครับกับเล่งพาร้อยวันนี้ต้องขอบคุณนะครับคุณยุทธพงศ์มติธรรมครับสวนสละอาทิตย์ครับ
พันธุ์โรบัสต้า
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับที่ให้เกียรติทางรายการครับ
ครับนี่ครับ
วันนี้รายการของเราก็หมดเวลาลงแล้วค่ะเราสามคนแล้วก็ทีมงาน NBT ภาคใต้ขอลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ